ผู้สร้างไม่ทำผู้สร้างหมดเสียเวลา เอามานั่งไปปั้นแอนิเมชันโมเดลการ์ดดีกว่า โอ้ขนาดนั้นเลย มันเล่น <laughs> อะไรก็เล่นกันอยู่เอ้ยเอ็งเอออ่านหน้าจอมันแบ่งได้สองอันนี้ว่ะ อืมนั่นแหละ เดี๋ยวกูส่งให้ดูเมื่อคืน โหดปะเนี่ยจะเด็กแบบ อืม ยื้อ ใครสร้างห้องเนี่ยข้าสร้างเหรอเองสร้าง ฮัลโหลใครสร้าง อ๋อไอเทสซี่ พูดไหวแบบเดียวก็ได้ ค่าค่าค่าแรกจน มันมีใครอีกสัก ร้านฝ่ายตรงข้ามครับร้านคู่แข่งทางทางการตลาด ค่างั้นค่าสร้างห้องเราแล้วกัน ข้าไม่เล่นเว้ยเนื้อเรื่องมันอะข้าแค่รับเอาเพชรมาเฉย มันเอาเนื้อเรื่องมาจากอนิเมะไงมามาไล่เรียงตามภาคไงภาคหนึ่งภาคสอง นี่เดี๋ยวภาครีเจียนก็จะมาแล้วเนี่ยอาทิตย์เสาร์หน้าเนี่ยภาครีเจียน ถ้าเป็นมีข้ามีหัวข้ามีการ์ดหัวแรไว้ครับการ์ดรีเจียนอะการ์ดรีเจียนหัวแร ไอ้ที่มันสาธิตให้ดูอะ ใช่ อืม โอ้โหเกินฝ่ายตรงข้ามมันก็กดยอมแพ้เลยโหล กูว่า ฝ่ายตรงข้ามยังกลัวเลย โอ้ <laughs> โอ้โหดเกินนะครับดูดูดิฝ่ายนี่ขนาดนี่ขนาดนี่ขนาดเด็กมันนี่ขนาดเด็กเมากาวยังยังฝ่ายตรงข้ามยังกลัวเลยอะ ถ้าเป็นกูนี่ต้องใส่ถ้าเป็นกูนี่กูไม่กล้ากดเล่นกับบอลเลย โอ้โห หนทางอีกยาวไกลไงอัน สู้ไม่ได้เลย มันมันมีแต่เด็กมันเด็กนอกเบต้ามั้งเด็กที่เราไม่เคยเห็นอะ ไอ้พวกเด็กภาคไม่ไอ้พวกเด็กภาคอะไรนะภาค จี เอ็กซ์ ภาคอะไรยูเกียไม่ใช่ภาคเก่าๆอะ มันจะเอาพวกนั้นมาเล่นกันเว้ย อ้าวบลัสเตอร์เบด เอาศูนย์จุด ไปศูนย์จุดหนึ่งอะอันอันศูนย์จุดหนึ่งเหรอ เฮ้ยบอลจัดการอะไรตั้งร้อยใบเอาไม่ใช่ยะไม่ใช่บอดี้ไฟนะครับ <laughs> อยู่ใต้กองตั้งใบหนึ่งอะแต่ก็อาจจะวนกลับเข้ามาอาจจะวนขึ้นมาก็ได้สลับกองโอเคเนี่ย ไม่มีครับ ไม่มีไม่มี I said uh, unique beast style ไม่มีครับ ไม่มี อุ้ย อ้า นี่ก็คือนี่คือสิ่งที่เราอยากให้ยูกิเอาไปทำครับ <laughs> อืมไม่ต้อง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 อิจฉาครับยูกิไม่ต้องอิจฉานะครับ เพราะคุณก็ทำเอง ดูค่ายบุชิโร่เป็นตัวอย่างไงลงทุนอะไรนักหนา นี่อ่านไอ้อ่านอย่างนี้ต้องส่งให้บุชิโร่ดูแล้วมึงทำหยุดทำหยุดทำโง่ๆแล้วไปทำเหมือนยูกิได้แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เราก็ต้องไปบอกค่ายผู้พัฒนายูกิบอกหยุดทำแอนิเมชันให้เปลืองกระตังแล้วไปทำแล้วไปสูตรมาจากอนิเมะน่าจะดีกว่า ไม่นะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แค่อันหยุดหยุดหยุดทำแอนิเมชันปั้นเองแล้วไปทำเอาไปเอามาจากการ์ตูนเหมือนบรรกาศซะสิ อืม อะไรวะ <laughs> เอออ่านไอ้ ไอ้ที่ย้อมแมวอ่าน ย้อมย้อมแมวอะแค่เปลี่ยนแค่เอาเติมผ้าคลุมก็เป็นตัวใหม่แล้วอะบัตเตอร์ดาร์กับบัตเตอร์เบดลิเบเรเตอร์อะ อือเลเซอร์บีม โดนไปหนึ่ง damage แล้วนะ ทำไมอะ มี พี จี อยู่ประมาณคำ มี พี จี อย่างน้อยที่เราเห็นแล้วหนึ่งใบแล้วก็จะจะมีอีกหนึ่งใบ มีสองใบเนี่ย พี จี บนมือมีสองใบ ทำไมเงียบจังวะ trigger มึงไม่ออกเลย อันอันเมื่ออันเองจำวันนั้นเองจำว่าวันนั้นได้ป่ะไอ้คืนอะไรนะไอ้คืนวันนั้นอะไอ้คืนวันอะไรวะวันอังคารหรือวันพุธนะไอ้ที่ขอที่ข้าเล่นกับเองตอนกลางคืนอะ วันกัดอะไอ้เหี้ยโดนเป็นโดนโดนคอมโบอะไอ้เหี้ยบัตเตอร์เบดเรียไทยเรียกาสองเกตสองเองอะ ใช้สกิลเอาเฟกเอากลับเรียกเข้ามาใหม่หงาย สรุปตบเรียกามึงหมดเลยไอ้ที่ตบตบเรียกามึงเกลี้ยงเลยอะเกตสองอะ ภาคเรียไทยการคู่แข่ง ภาคภาคอะไรวะภาคเรียไทยการคู่แข่ง โอ้ โอ้โหบัตเตอร์เบดออกมาตั้งแต่ภาคแรกครับ กดท็อปเด็กสาม อุ้ยโชคดีครับ บอกให้บัตเตอร์เบรกห้าพัน การซิงเกิลอ่า อาจจะมีเหมือนจะมีแค่ใบเดียวปะเนี่ย ก็ไม่แน่นะ เพราะมันเป็นใบที่มึงหยิบขึ้นมือไปพอดีเลยอะ มา พีจีสองใบเป็นเป็นไปตามความคาดการณ์จริงๆซะด้วย ขาดขาดแค่ขาดแค่ใบเดียวสำหรับ Perfect Card กด ดับเบิลคิดเข้าซะด้วย เออจะไม่ใช่ มึงไปคิดข้อทิกเกอร์ มึงไปคิดข้อทิกเกอร์แข่งกับมันเลยนะ อันนี้ฮิวทิกเกอร์มากี่ใบอ่ะใบเดียวเอง อย่างเมื่อวานนั้นนะข้าแพ้เองอ่ะนะรู้ว่าเอ๊ะนี่ final heal trigger อ่ะ ไปนั่นไอ้ไอ้ไอ้นั่นว่าเย้ฟ้าฮีตัวนี้กันอะไรตอนนี้ เฮ้ย มันมีสักมันจะมีสักกี่ใบกันเนาะ โอเค อีโถจริงอีกตาเปล่าหรือว่าพอแล้ว